เห็นด้วยไหมครับที่ชุมชนท้องถิ่นต้องลุกมาจัดการตนเองก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้การนำของหลวงพี่ช้างเนี่ยวัดเนี่ย
พวกเรา การตัวเราเองไปให้คนอื่นจัดการได้ไง ชีวิตของเราอะ ชีวิตเรานะไม่ใช่ชีวิตของคนอื่น ใครจะมารู้ว่าเราชอบกินอะไร ใครจะมารู้ว่าเราอยู่ยังไง และใครจะมารู้ว่า แล้วเราจะ อยู่ร่วมกันยังไงยังมีความสุข ทุกวันนี้ไปยกให้เขาจัดการทั้งหมดอะ
เขาก็คิดว่าให้ภาษีไปแล้วคนที่มีหน้าที่ต้องไปจัดการน่ะเราก็อยู่เฉยๆเราก็ทำหน้าที่ของเรา ไม่พอเหรอครับ
ไม่ได้ครับเพราะคนคนนั้นไม่รู้อะรู้บริบทเราอะ
อืม
คนคนนั้นเขาอยู่ที่กรุงเทพอะ โยมถามว่าใครเป็นคนใส่ให้เราใช่ไหม
ใช่
เราเดินไปใส่โดยคนอื่นเป็นคนกำหนดหลอกเราไปอะ
อ๋อ
หลอกเราไปอะเมื่อก่อนเราไม่เห็นมีกองอะไรเลย เราไม่เห็นมีห้างเลย เราไม่เห็นมีอะไรเลย
เออ
เมื่อก่อนเรามีแค่กระทรวงเมื่อก่อนไม่มี กระทรวงทบวงกรม แยกไปเรียนมาแบบไหนก็ไม่รู้จากอังกฤษจากอะไรมา เอามาเป็นกระทรวงเนี้ยวะ มันเป็นกระทรวงแล้ว พอเป็นกระทรวงเราค่อยๆส่งมาเลี้ยงเราอะ
อืม
เลี้ยงไปเลี้ยงมาไปเลี้ยงมาไม่พอใจ แยกเกี่ยวกระทรวงไม่พอเอาให้ใกล้ประชาชนลงมากขึ้น เอา ไปทำให้เรารู้ว่ากินกันตรงนั้นเนี่ย
อืม
ที่ส่งมาให้เราน่ะ100 บาทจะถึงเราสัก50 บาทหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ ก็วนอยู่ใกล้ๆบ้านเรานั่นน่ะ
ครับ
แล้วก็สร้าง ตัวตนสร้างบทให้คนคนนั้นได้มีอำนาจ
ครับ
และให้คนไปติด
อืม
ให้คนไปติด มีสถาบันการเงินเกิดขึ้นมาอีกเยอะแยะ
อ๋อ ครับ
คนนึกว่าให้เราวะ กินดอกเบี้ยอีกอะ
อืม
เอาใช่ไหม
อืม
เอ๊ะมันไงกันแน่วะ
อืม
แล้วสรุปแล้วจะช่วยเราไหม
ครับ
เอา บอก จะให้เรากู้ไปเพื่อการศึกษาเอ๊ะจะให้เรามีความรู้ทำไมต้องให้เราเสียตังค์นะ
อืม
พอเสียไปแล้ว เสียตังค์แล้ว เอ๊ะไม่ประกันคุณภาพเราอีกอะ
เออ
ทั้งที่บอกว่าถ้าไปเรียนแล้ว คุณต้องขาดเรียนไม่ต่ำกว่าลูกหลานเราไปเรียนนะ กู้เงินได้ต้องไปเรียนพอเรียนได้แล้วคุณต้องขาดโรงเรียนไม่ต่ำกว่า10 วันต้องขาดได้แค่2 วันนะ แล้วเราก็ทำตามแล้วคุณต้องทำคะแนนสอบให้ได้เท่านั้นเท่านี้นะทำได้ แต่เวลา จบแล้วแล้วแต่มึงจะไปไหนก็ไปสิ ไม่รองรับเราอีกแล้วอะ ทำไมไม่เอาเราไปเข้างานให้ได้อะ แล้วทำไมงานตรงนั้นมันหมดแล้วทำไมไม่บอกเราว่าตรงนี้ ไม่มีนะอย่ามาเรียนนะมันไม่มีงานทำนะ
เรียน เออ
เอาแล้ว
แต่เราก็ไม่ควรอยู่เฉยๆใช่ไหมถึงแม้ก็มีโซ่ตรวนหรือมีอะไรอยู่รอบๆเรา
เราเดินดิ้นไปพร้อมทั้งพันธนาการหรือว่าเราจะหยุดสักนิดหนึ่งถอยหลังค่อยๆถอยหลัง
อืม
การถอยหลังของอาตมาหมายถึงว่า กลับไปดูภูมิปัญญากลับไปดูทรัพยากรกลับไปดู ความรู้เพราะมนุษย์เกิดมาเนี่ยเกิดมาเพื่อสนองตัณหาตัณหาคือความหิว
ครับ
กินให้ตีอิ่มท้องเหลือแล้ว
อืม
ก็พาชีวิตไปให้มีความสุขเท่านั้นเอง
อืม
เดี๋ยวเราก็ตาย
ครับ ทำไมอย่าหันเลิกตาอย่ามามองผมฮะ
เดี๋ยวเราก็ตายเดี๋ยวเราก็ตายเราเอาอะไรมากกว่านั้น
ครับ
เราเอาหูธุรกิจมากมายไอ้เราก็รู้แล้วว่าเราเกิดมาเราก็ได้มาเท่านี้
ครับ
เดี๋ยวเราก็ตาย
อืม
เราสร้างอะไรไว้ทำไมเราไม่อยู่ร่วมกันยังมีความ แต่ทำไมมนุษย์ด้วยกันทำไมหากินบนเรือนร่างของมนุษย์ด้วยกันเอง
อืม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 
ใช้มนุษย์ด้วยกันเป็นเหยื่อของมนุษย์ด้วยกันเองมีกินแล้วไม่ยอมแบ่งปันมีกินแล้วไม่เกื้อกูลไม่พึ่งพาอาศัยกัน
ครับ
ต่างให้มนุษย์ ที่ได้ชนชาติของความเป็นมนุษย์อยู่คนละต่างมิติของความหิว
ครับ ครับ
คนรวยก็หิวทรัพย์
ครับอืม
คนจนก็หิวข้าว
อืม
สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือว่าเราไม่เคยได้รับรู้ข้อมูลที่เป็นจริงเลย ในบ้านในเมืองนี่มีข้อมูลที่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่ถูกเผยแพร่ ทางสื่อ คนละเรื่องกันเลย นะข้อมูลเรื่องพลังงาน นะข้อมูลเรื่องอะไรครับทรัพยากร ข้อมูลเรื่อง การบริหารจัดการ เราไม่เคยรู้ว่าเรื่องจริงของ ประเทศเราเนี่ยคืออะไร เพราะว่านี่การเคลื่อนงานของเรา เรากำลังทำกันอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราไปสู่ของจริง
อืม
ไปสู่ชีวิตจริงๆ
ครับ
นะครับสุดท้ายเนี่ย ถึงจะไปสู่การแก้ไขปัญหาของสังคม โดยเริ่มต้นที่ชุมชน ไปเริ่มต้นที่อื่นไม่ได้ครับ เพราะว่าอย่างที่หลวงพี่บอกว่าคนที่รู้ปัญหาของหมู่บ้านต้องเป็นคนในหมู่บ้าน
คนจนในกรุงเทพเนี่ย ทำอะไรมันก็ผิดตั้งในท้องเลย คืออยู่ในท้องปุ๊บเนี่ยอ้าวอยู่สมมติว่าอยู่ริมคลองเมื่อก่อนถ้าบางบัวนะที่คลองบางบัวเนี่ยนะ ริมคลอง ก่อนที่จะทำเรื่องบ้านมั่นคงก่อนที่จะแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยเนี่ยครับ อยู่ในท้องปุ๊บเนี่ยเกิดมาปุ๊บก็อยู่มันที่ดินบุกรุกแล้ว ผิดแล้วนะครับ ไป ลูกหลานไปสอบเข้าโรงเรียนเนี่ยเอาละนี่เด็กสลัม
อืม
ใช่ไหมเด็กสลัม โอ้โหนี่ สัมภาษณ์เนี่ย ยิ่งไปเอาเรื่อยด่าทุกทีเพราะลูกแกตกทุกรอบ
อ๋อ
ไม่เคยมีโอกาสเข้าไปสู่โรงเรียนที่
อ๋อ
ชื่อเสียง แล้วก็เดินไปไหนฐานะ โอ้ คนกรุงเทพแท้ๆ
อืม
แต่เป็นบ้านชั่วคราว
อืม
อย่าว่าแต่บ้านชั่วคราวนะครับพี่พศ
ครับ
บางทีเดินไปปุ๊บเนี่ย ที่ซุกหัวนอนเนี่ยมีไม่เท่าไหร่ก็ยังจะไล่ยังจะ ขยับคนที่คนจนในเมืองซึ่งนี่เห็นชัดเลยคนจนในเมืองเนี่ย มันยิ่งกว่ามีโซ่มีไอ้กุญแจก็คือมันมีตะที่ลากเข้าไป
อืม อืม
ระบบที่ลากเข้าไปเนี่ย ว่าณวันนี้คือ ชุมชนที่ลุกขึ้นมาจัดการตนเองเนี่ยมันท้าทายตนเองรู้ว่า วันนี้อย่างที่เห็นที่แม้แต่ชุมชนผมเองนะครับที่คลองบางบัวเนี่ยวันนี้ถ้าไม่ลุกขึ้นมาผมคิดว่า อย่างก่อนที่จะไปขอเลขบ้านเนี่ย เขตก็ต้องบอกว่าไม่ได้
อืม
ต้องผ่านนักการเมือง ต้องผ่านนี้ต้องผ่านถ้าเลือกฉันเลือกอย่างนี้คือถูกชี้นำหมดเลยมีแต่ตะขอทั้งนั้นเลยดึงไปทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็มันมีแอกที่แบบมันกดทับมากมายนะครับก็คือกฎหมายบ้างในเรื่องของทุกอย่างคือในทุน
อืม
เหลือบตามองอยู่ทุกวินาที
อืม
คือโครงการไหนก็ตามในกรุงเทพที่คิดขึ้นมาปุ๊บก็ส่วนใหญ่ก็กระทบแล้วก็ มันไม่กระทบอย่างเดียวมันกระทับลงไปด้วยนะครับ
ครับ
ก็คือทำให้คนจนในเมืองเนี่ย ถูกกระทำมาตลอดนะครับแล้วก็จนวันนี้ผมคิดว่าหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเนี่ยอยากจะชวนหลายชุมชนแม้แต่ในเมืองเองบอกว่าเขาก็ปรามาสบอกว่า คนในกทมมีสิทธิ์หรือที่จะลุกขึ้นมาจัดการตนเอง นะฮะอย่างที่หลายที่ไม่ใช่แค่บางบัวนะครับอย่างการแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยเนี่ยวันนี้30 กว่าเขตเนี่ยมีพื้นที่นำร่องแล้วเรื่องสวัสดิการชุมชนที่บอกว่าเอ้ยชนบทเนี่ยทำได้ มีทางเราคนกรุงเทพมันหลากหลายร้อยพ่อพันแม่
อาใช่
มันจะทำไงมันมีตั้งคนตึงคนรวยหลากมากเลยครับแต่วันนี้ไปแล้ว30เกือบ40พื้นที่ ที่คนเริ่มจากจริงๆก็คือเริ่มจากคนจนเนี่ย
อืม
เริ่มจากคนนี่แหละ